สนับสนุนโดย Asian Life Serum and Cream B Talk Formula ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราจะบอกผู้ชมว,ว่าเพราะว่าภาพนี้แหละครับเป็นเหตุที่เราจะต้อง เชิญอาจารย์พิเชษมาคุยกันในช่วงของความสวยอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะก่อนก่อนที่จะให้อาจารย์พิเชษคุยขอกล้องจับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อ,อยากให้ต้นเนี้ยชี้ใต้าตาสองข้างเพื่อ,อให้ผู้ชมสังเกตเพราะว่าถ้าเกิดต้องหันแวบแวบแวบไปไม่สังเกตจะไม่รู้ว่าเรากำลังคุยเรื่องอะไรกันนะ,ะมาลกล้องมาเอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่นี่นี่คือสีปกตินะฮะอ่า ส่วนที่นิ้วนิ้วชี้นี่เห็นถุงใต้ตาไหมฮะเห็นเห็นริ้วรอยอ่าส่วนอีกข้างหนึ่งนี่เพียงแค่ห้านาทีริ้วรอยก็หายไปแล้วดูใต้ตาเออเอาตรงนี้อีกผิวตรงนี้อีกอันหนึ่งร่องแก้มตรงเหมือนคนหน้าเบี้ยวเลยเพราะอีกข้างหนึ่งย้อยอีกข้างหนึ่งกระชับนะเห็นไหมล่าเห็นไหมล่างดวงตาที่ยกขึ้นนเอ่าแล้วก็ดวงตาด้านที่อ่ไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะลงอย่างนี้แต่ข้างนี้มันจะกระโดดขึ้นเงี้ยโอ้โหสารพัดเลยอ่ะเดี๋ยวมาคุยจุดให้อีกทีเรามาคุยกันอาจารย์ขาผลิตภัณฑ์อันนี้คืออะไรคะครับก็ a r v a aishalife เอาใจน่าดูเลยนะแน่นอนผลิตภัณฑ์เหมาะใจ a s h a l i f e มันก็ต้องมี identity อ a a เนี่อะไรฮะา ขอแอบดูหน่อยๆคือ revitalize จะแปลเป็นไทยว่าอะไรสร้างชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ชุบชีวิตอย่างนั้นะใช่มันเหมือนคล้ายๆตรงนี้มันเหี่ยวว่ามันไม่มีชีวิตชีวาก็ต้องทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นงั้น ARV มันก็ต้องแปลว่าเอชว l i ล e revitalizing แล้ว V V อ รีไวทอลายไงอาร์กเวรีรีทำอีกครั้งหนึ่งายเข้าไรก็คือมีชีวิตชีวามีชีวิตชีวาอีกรอบหนึ่งคือทําให้สดใสกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาอีกรอบอีกรอบหนึ่งอาจารย์มีสองขวดอ่ะครับทำไมนะตัวหนึ่งก็เป็นเซรั่มไหนฮะไหนฮะตัวสีเงินก็จะเป็นเซรั่มส่วนตัวสีทองก็จะเป็นครีมอ๋อถ้าตามปกติอนี่เป็นผู้ช่วชาญอ่า ไม่ว่าเราจะทําอะไรก็ตามเมื่อไหร่มีครีมกับเซรั่มเซรั่มจะต้องลงที่หน้าเราก่อนครีมถูกต้องครับอืมอ่ามันเป็นตัวที่เราจะต้องเอาลงไปเนี่ยกระชับผิวครับอ่ะสาเหตุที่แยกก็เพราะว่าในเซรั่มมันจะมีส่วนเป็นส่วนที่ละลายน้าได้ดีในน้ําครับมันจะมีในน้ําเท่านั้นไม่มีน้ํามันนะฮะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบธรรมชาติใดๆที่ละลายในน้ํามันจะไม่อยู่ในเซรั่ม จะอยู่ในน้ำเพราะงี้ก็การดูดซึมก็จะง่ายใช่ครับสน,น้ําซึมเข้าไปองค์ประกอบที่รายน้วก็จะเข้าไปได้แต่เมื่อไรก็ตามที่เราใส่ครีมเข้าไปปุ๊บใส่น้ํามันเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นครีมองค์ประกอบครีมองค์ประกอบที่รอยน้ําที่ควรจะซึมเข้าไปใต้ผิวหนังมันก็จะมีความสามารถในการซึมช้าลงเพราะนั้นก็เลยต้อง,ต,องต้องลำบากนิดหน่อยก็คือรักษาความชุ่มชื้นเอาไว้ให้นี่เวลาลงเซรั่มเสร็จแล้วเนี่ยรูปจนกระทั่งมันหมดไปเนี่ยนะครับ ไปสักสองนาทีนะครับแล้วตามด้วยมือทั้งนี้เอามือทำนี้จะรู้สึกในความตึงชัดเจนมากอยันยันยืนอันนี้คือประเภทของเซรั่มใช่แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ชโลมเพื่อให้เกิด moisturizing ด้วยครีมกระชับแล้วชุ่มโอ้โหต้องกระชับก่อนชุ่ม